รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เช้าหยุดพิเศษแบบนี้นะครับผมและคุณเอนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาท่องเที่ยวกันกับรายการ Science Guide
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราจะท่องเที่ยวไปนะคะ โดยที่เราจะสังเกตด้วยว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่รอบๆตัวเราได้อย่างไรนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่สถานที่ที่หนึ่งนะครับซึ่ง
ค่ะ
ทั้งสวยแล้วก็มีคุณค่าด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะ และที่นี่นะคะก็คือพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทยค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทุ่งมะขามหย่อง ตำบลบ้านใหม่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และที่นี่นะคะมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 250 ไร่
กว้างใหญ่มากนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับนอกจากจะเป็นอนุสรณ์สถานที่จะปลุกสำนึกรักบ้านเกิดของชาวไทยแล้วเนี่ยนะครับยังถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งจะนำประโยชน์มายังพี่น้องในจังหวัดอยุธยาเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นแหล่งเก็บกักน้ำแล้วเนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันน้ำท่วมอีกด้วยครับ
ค่ะ ใช่เลยล่ะค่ะ แม่ดรเต้คะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ครับ
บอกเลยว่าอยากไปท่องเที่ยวแบบที่ต้องใช้พละกำลังเยอะๆหน่อยอ่ะ
โอ้ดูเหมือนวันนี้พกแรงมาเยอะนะครับ
แน่นอนค่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมและคุณเอนะครับไปเที่ยวกันแบบออกแรงนิดๆหน่อยๆดีไหมครับ
ค่ะ พาไปจริงๆด้วยเหรอ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นจะไปที่ไหน เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะไปกันค่ะ
ไปครับไป ครับ
เป็นไงคะดรเต้ สวยคมไหมคะ
มากเลยครับทั้งมีดทั้งคนเลยนะครับ
โอ้โห วันนี้ปากหวานน่าดู
<laughs> ครับผมตอนนี้คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านหัตถกรรมมีดอรัญญิกครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่นี่นะคะมีมีดแบบต่างๆนะคะ สวยงามแปลกตา แล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลยด้วย
ใช่ ครับ
เอ๊ะ ดรเต้คะ
ครับ
เอสงสัยอย่างหนึ่งอะค่ะ
ครับสงสัยมากด้วยล่ะ
ดูสงสัยมากมายเลยใช่ไหมคือสงสัยว่ามีดของที่เนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ทำไมเขาถึงเรียกว่ามีดอรัญญิก
โหต้องย้อนกลับไปนานเลยนะครับหมู่บ้านอรัญญิกเนี่ยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเป็นตลาดนะครับหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆเคียงกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านต้นโพหมู่บ้านไผ่หนองชาวบ้านในหมู่บ้านเหล่านั้นนะครับก็จะนำสินค้าเนี่ยมาขายกันที่ตลาดที่บ้านอรัญญิกเนี่ยครับ
อืม อืม ค่ะ
หนึ่งในสินค้าเหล่านั้นก็จะเป็นมีดครับผู้คนเมื่อมาซื้อจับจ่ายซื้อของได้มีดไปนะครับก็จะเป็นที่เรื่องลือว่ามีดที่ดีที่คมต้องเป็นมีดที่ซื้อจากอรัญญิก
อ๋อ
นะครับทั้งที่จริงๆแล้วมีดเหล่านี้ก็ทำในหมู่บ้านเหล่านั้นนะครับไม่ได้ทำที่อรัญญิก
ค่ะ อืมแต่ว่าก็เรียกสืบทอดต่อๆกันมาว่าเป็นมีดอรัญญิกนั่นเองใช่ไหมคะที่บอกว่าวันนี้พามาเที่ยวอยุธยาอยากมาออกแรง
ใช่แล้ว ครับ ครับ
พามาดูมีดแบบเนี้ยรู้เลยอะ
ว่า
ว่าจะให้ทำกับข้าวหั่นผักหั่นผลไม้เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่อาจจะให้เอาไปตัดต้นไม้หรือเปล่า
โอ้ โอ้ ไม่เลยครับลืมไปเลยครับสิ่งนั้นเราจะไปตีมีดกันครับ
ตีมีด
ครับ
ตีเหล็กเนี่ยนะ
ครับใช่แล้ว
ตีเหล็กเนี่ยทำไมเขาต้องตีตอนร้อนด้วยอะคะ
อยากรู้คำตอบไหม
อยากรู้
ไปครับ
ไปกันเลยค่ะ อุ้ยดรคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเห็นพี่ๆเขาตีเหล็กกันแบบ
ครับ ครับ
เหล็กนี้แดงๆเลยอะ
ครับ
ทำไมเราถึงต้องตีเหล็กตอนร้อนด้วยคะ
เหล็กเนี่ยนะครับเมื่อถูกความร้อนเผาเข้าไปเนี่ยนะครับอุณหภูมิสูงสักประมาณ700องศาเซลเซียสเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะถูกขึ้นรูปได้ง่ายเปลี่ยนรูปร่างได้ง่ายครับแต่เมื่อเย็นลงแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีความคงทนถาวรในเรื่องของรูปร่างอยู่นะครับ
อืม ค่ะ แล้วอย่างเหล็กเนี่ยค่ะมีกี่ประเภทกันนะคะ
เหล็กมันจะมีอยู่หลายประเภทนะครับเหล็กที่เป็นเหล็กบริสุทธิ์เนี่ยจะประกอบด้วย ธาตุเหล็กนะครับซึ่งตัวเหล็กบริสุทธิ์เนี่ยอาจจะอ่อนนิดนึงนะครับก็เลยจะเรียกว่าเป็นเหล็กอ่อนนะครับแต่ถ้าเผื่อมีการผสมธาตุอื่นๆเข้าไปเช่นคาร์บอนนะครับก็จะทำให้เหล็กเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นก็จะเรียกเป็นเหล็กกล้าหรือถ้าเรียกเต็มๆก็อาจจะเรียกว่าเป็นเหล็กกล้าคาร์บอนครับ
ค่ะ อืมค่ะอย่างบ้านเราประเทศเราก็มีเหล็กที่แบบมีชื่อเสียงดังๆอยู่ก็หลายที่เหมือนกันนะคะอย่างที่เราเคยได้ยินกันก็เหล็กน้ำพีอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะที่อุตรดิตถ์
ครับ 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 ใช่
ค่ะแต่อย่างที่จังหวัดแห่งนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นแหล่งผลิตมีดเป็นแหล่งการทำมีดที่ใหญ่แห่งหนึ่งเลยของประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นมีดที่มีคุณภาพดีสวยและคมใช่ไหมคะ
ครับ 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 ถูกต้องครับ
อาเห็นบอกว่ามาถึงตรงนี้แล้วนี่ได้มาอยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะลองลงมือตีเหล็กกันดีกว่าเอาไหม
ครับ อยากลอง
อยากลองไม่รู้เขาอาจจะอนุญาตหรือเปล่านะ
ลองดูครับลองดู
<laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตีเหล็กกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ครับ เป็นชั่วโมงไหมครับ
โอ้โห ไม่หมูเลยจริงๆค่ะงานนี้ต้องบอกเลยว่า
<laughs>
ทำมีดไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับคุณผู้ชมครับ
แค่ยกพเนินนี่ก็
<laughs>
ยากแล้วนะคะแต่ว่าต้องอาศัยจังหวะต้องอาศัยแรงแล้วก็โดยเฉพาะครูเตา
ครับ ครับ
กับเราที่เป็นคนตีจะต้องผสานกันด้วยครูเตาก็จะเป็นคนคอย
ครับ คอยหามุมให้
หามุม
ใช่กว่าจะขึ้นรูปได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ
โอ้โห ใช่ค่ะวันนี้ได้มีโอกาสมาทดลองทำมีดอรัญญิกนะคะก็ตื่นเต้นประทับใจมากขอบคุณคุณครูเตาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สุดยอดมาก ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับจากเหล็กเป็นแผ่นแบบนี้นะครับเมื่อผ่านการขึ้นรูปมาแล้วนะครับก็จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆเป็นมีดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าความคมหรือว่าความเงายังไม่มีนะครับตอนนี้นะครับคุณวินัยซึ่งเป็นประธานของหมู่บ้านหัตถกรรมเนี่ยกำลังเจียนหรือว่าขัดเงาให้เราดูนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรให้มีรูปร่างลักษณะเป็นมีดขึ้นมาอย่างที่เราคุ้นเคยนะครับ ไปดูกันครับ
คุณผู้ชมคะมีดหรือว่าดาบเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่มีความสำคัญของนักรบไทยในสมัยโบราณเลยค่ะในปัจจุบันก็เป็นอาวุธที่สำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ ยังไงครับ
ก็คือว่าเป็นอาวุธของคุณแม่บ้านนั่นเอง
ใช้ในการลบราค่าฟันกับสามีโอ้
ไม่ใช่ใช้ในการทำกับข้าวค่ะหรือแม้ว่ามีดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะก็ใช้ในการทำสวนก็ได้ใช่ไหมคะและที่สำคัญเลยนะคะคุณผู้ชมคะมีดหรือว่าดาบนะคะในปัจจุบันนี้นะคะก็ยังเป็นของฝากที่แสดงถึงความเคารพนับถือต่อกันได้ที่สำคัญนะคะก็นี่ค่ะนำมาเป็นของตกแต่งประดับได้เช่นเดียวกันนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งของที่มีค่ามีราคาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อครับ อืมครับ อืม ครับ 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 ครับผม
แต่ที่สำคัญสุดๆไปกว่านั้น
ยังไงครับ
วันนี้ประทับใจมากเราได้มาลงมือ
<chuckles>
ตีเหล็ก
ใช่
ทำมีดด้วยตัวเองนั่นเองค่ะโหรู้เลยว่าต้องอาศัยแรงมากเลยอ่ะ
ครับ ครับ มาก
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะค่ะต้องจริงๆแล้วต้องมีทักษะ
ครับ
มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์และที่สำคัญต้องอาศัยหลักของวิทยาศาสตร์เข้าไปช่วยด้วยนั่นเอง
ใช่ ครับ หิวหรือยัง
หิวแล้วค่ะ
<chuckles>
<laughs> ออกแรงเยอะขนาดนี้นะคะถ้าไม่หิวก็แย่แล้วอะค่ะดรคะแล้วจะพาไปทานอะไรอะคะ
ครับ อยากทานอะไรอ่ะ
มาเมืองแม่น้ำอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ต้องทานอาหารที่มีวัตถุดิบมาจากแม่น้ำ <laughs> นึกแล้วแบบเหมือนนึกภาพออกอะเห็นว่าคุณผู้ชมก็ต้องนึกภาพเดียวกันแน่เลยอะ
ตอนนี้ผมเริ่มน้ำลายไหลแล้ว
จะพาไปใช่ไหม
ขอมาขนาดนี้ต้องจัดให้ครับ
เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเราไปหาอาหารอร่อยๆทานกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณเคยไหมขายสินค้าไม่ได้ คู่แข่งก็มากขึ้น ต้นทุนก็ยิ่งสูงขึ้นอีก อยากขายสินค้าให้ได้มากขึ้นทำกำไรเพิ่มขึ้น แล้วคุณเริ่มต้นอย่างไร การตลาดแบบเดิมๆ โฆษณา หาเงินลงทุน หาช่องทางขายให้มากขึ้น ขณะที่คู่แข่งก็มากขึ้น แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ช่วยคุณได้ คือนวัตกรรมที่ต้องใส่ลงไป ให้สินค้าของคุณโดดเด่น แตกต่างจากคู่แข่ง และโดนใจผู้ซื้อ ลองดูตัวอย่างจากของใกล้ตัวคุณก็ได้ คำถามคือ ถ้าคุณอยากเริ่มงานวิจัย คุณจะเริ่มจากอะไร อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย คือคำตอบ เพราะที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย คือนิคมวิจัยสำหรับภาคเอกชนที่จะช่วยสนับสนุนให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมได้รวดเร็วขึ้น ในต้นทุนที่ต่ำลง ศูนย์กลางในการเชื่อมโยงผู้เชี่ยวชาญ หน่วยงานสนับสนุนของภาครัฐ สถาบันการศึกษา อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย พร้อมช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้แก่ผู้ประกอบการ ตั้งแต่ SME ไปจนถึงรายใหญ่ เชื่อมโยงเครือข่ายนักวิจัย ส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัย แบบ Open Innovation เพื่อต่อยอดสู่นวัตกรรมใหม่ๆ ร่วมกัน ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญกว่า 2,000 คน ที่สามารถตอบโจทย์สำหรับงานวิจัยทุกรูปแบบ มีกลไกการสนับสนุนสิทธิประโยชน์ทางภาษีจากภาครัฐ เพื่อการเริ่มต้นได้อย่างมั่นคง ที่นี่คือโอกาสพบเพื่อนใหม่จากทั่วโลก ที่พร้อมก้าวไปข้างหน้าร่วมกับคุณ อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย มุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจ ให้กับภาคเอกชน เพื่อขยายผลทางเศรษฐกิจ ต่อยอดจากกิจกรรมวิจัยที่เกิดขึ้น คำตอบสำหรับทุกงานวิจัย อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย Where Innovation and Technology Grow www.sciencepark.or.th
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันหยุดสดใสแบบนี้นะครับ ทั้งคุณเอและผมนะครับ มาพบกับคุณผู้ชมทาง NCOT HD และ Modern Night TV กับรายการ
Science Guide รายการท่องเที่ยวที่คุณผู้ชมนะคะ ได้พบกับวิทยาศาสตร์ที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร หรือว่าที่รู้จักกันในนามของวัดโพนั่นเองค่ะ โหกุ้งตัวใหญ่มาก
ใหญ่พอยัง
พอสุดๆเลยอะค่ะรู้แล้วที่ดรบอกว่าจะพามาทานอาหารอร่อยริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็มาทานกุ้งแม่น้ำนั่นเอง
ครับที่นี่ก็คือร้านต้นน้ำ River View ครับ
แต่ว่าเรื่องของกุ้งเนี่ยจะเกี่ยวข้องยังไงกับวิทยาศาสตร์
เราเข้าไปดูไหม
ได้
ไปดูไหม
ดูอย่างเดียวไม่พอ
ต้อง
ขอรับประทานด้วยนะ
ไปครับ
<laughs> โอเคเข้าไปเลยค่ะ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าก่อนที่เราจะรับประทานกุ้งเผากันเนี่ยเราจะเห็นว่ากุ้งนะคะมีลักษณะที่ถูกผ่าออกมาแล้วนะคะแล้วก็เห็นมันกุ้งสวยๆแบบเนี้ยแต่สงสัยค่ะว่าเอ๊ะแล้วเราผ่ายังไงให้มันกุ้งเนี่ยไม่ไหลออกมานะคะวันนี้เรามีคำตอบ
ใช่ ครับ
ต้องสวัสดีพี่คมก่อนนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่คมคะเดี๋ยวพี่คมจะผ่าให้เราดูใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ ครับ
ครับ
กุ้งตัวใหญ่มากครับขนาดมันสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ เนี่ยค่ะอย่างตัวเนี้ย
อันนี้ประมาณสัก เกือบ5 ขีดนะครับ
เกือบ5 ขีดนะครับ
อ๋อ
2 ตัวโลครับคุณผู้ชมครับ
4 ขีดครึ่ง
ใช่แล้ว
ใหญ่มาก
อิ่มเลย
เราขา
ค่ะ
แล้วก็
เอาก้างเขาออกก่อนครับ
เอาขามันออกก่อน
เอาขาออกก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ อ๋อ
นี่เลยครับ
ตัดขาต
ตัดส่วนกรีออกคัรับ
ดตรงหนวด
ตัดหนวดนะ
ครับ
ค่ะเพื่อความสวยงาม
จากนั้น ใช้มีด
ครับมีดคมๆนะครับ
ครับผ่าเข้าไปในบริเวณลำตัวเขาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือหือ
นี่ระวังตรงนี้นะครับ
แล้วก็อู้ครับ
อ๋อ ต้องคือว่าต้องแบบผ่าให้โดนตรงกลางพอดีเลยเนาะอือหือ
ครับ
ระวังมือด้วย
ค่ะอ๋อแล้วก็ค่อยๆแบบ
นี่ผ่าเข้าไปก็จะเห็น ด้านในของเขานะครับ
ได้ยินเสียงไหมคะเนี่ยแบบปึกปึก
เดี๋ยวหลังหักมันก็
เดี๋ยวหลังหัก
นี่เลยครับ
มันจะไหล
<laughs> ค่ะแล้วก็ดึงตรงนี้ออก
ครับ
ในดึงขี้มันครับเนี่ย
อ๋อมีข้างบน
ครับ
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 ข้างบนนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ครับ
อ๋อ
ถ้าเราไม่ผ่าใช่ไหม
ค่ะ
มันอยู่ในนี้เราเวลาเรากัดกินมันก็
มันจะ ครับ
อืม
นะไม่สะอาด
มันอาจจะไม่อร่อย
ไม่สะอาด
ใช่
ครับ
ไม่
ไม่สะอาด
ครับ
สะอาดนี่เรียบร้อยแล้ว
นี่เลยเดี๋ยวลองดูบ้างได้ไหมครับขอ
ค่ะ
เอาลองไหม
อนุญาตลองดูไหมครับ
ฮะ
ได้ไหม
จะลองไหม
เอางั้นเลยเหรอคะ อนุญาตใช่ไหมคะ
เอาเลยเอา
เอาละพี่คม
เอาเลยอ่ะ
ระวัง
อนุญาตแล้ว
มาครับ
มือนะ
ค่ะถ้าพี่คมอนุญาตแล้วเดี๋ยวให้ดรเต้ทำเลยแล้วกันค่ะ
เอาเลยเอา
ได้ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
<laughs> มีการส่งกันอย่างรวดเร็ว
ถ้าสังเกตนะครับอวัยวะภายในของกุ้งเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณหัวของเขานะครับส่วนที่เห็นเป็นมันกุ้งนี่ก็คือส่วนที่เป็นตับส่วนที่เป็นเส้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของทางเดินอาหารเขา
ก็ค่ะ ค่ะ เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็เรียกขี้กุ้งแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือทางเดินอาหารกุ้ง
นะครับ ทางเดินอาหารของเขาครับก็เดี๋ยวเราวันนี้บริเวณส่วนหัวตรงนี้ก็อาจจะมี
ค่ะ แล้วก็ดึง
เศษอาหารที่ยังย่อยไม่หมดนะครับเราสามารถที่จะดึงออกได้นะครับทีนี้ก็กุ้งนี้ก็สะอาดแล้วพร้อมที่จะนำไปปรุงให้สุกแล้วครับนะครับ
ค่ะ อ่า นี่ ใช่แล้ว เอาละค่ะขั้นตอนนี้ก็คือการเผากุ้งด้วยเตาถ่านนั่นเอง
นี่เลยนะครับใส่ลงไป
นี่
โอ้โห
สลับหัวสลับหาง
นี่ ไหวไหม
ไหวค่ะนี่
ไหวนะครับ
เดี๋ยวเถิบหน่อย
นี่เลยนะครับการย่างกุ้งที่นี่นะครับก็ใช้ถ่านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะให้ความร้อนสม่ำเสมอแล้วก็จะให้กลิ่นที่หอมด้วยนะครับ นั่นแหละครับ
นี่แหละค่ะ
หลังจากนั้นเดี๋ยววางตัวนี้
ค่ะ
วางตัวนี้
อย่าง ครั้งหนึ่งในการเผาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประมาณ5นาทีเท่านั้นเอง
ครับ ใช่ครับแต่ว่าปกติแล้วต้องมีการเอาฝาปิดนะครับเอาฝาปิดก่อนเอาฝาปิดนี่ฝาอยู่ด้านล่างนี่ครับ
ปิดก่อนไหมคะ
เราขึ้นมาแล้วก็เอาฝาปิดด้านอย่างนี้ครับ
ปิดเอาไว้นะคะ เพื่อให้ความร้อนอยู่ในช่วย
ใช่ระอุอยู่ภายในถูกต้อง
ให้สุกเร็ว ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพอผ่านไป5นาทีเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ทานกุ้งอร่อยๆกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
อดใจไม่ไหวแล้วครับ
ไปรอเลยได้ไหมอะไปรอที่โต๊ะอาหารเลยดีกว่าถ้างั้นไปกันค่ะ
ได้ ครับ
หอมเลยอะกุ้งแม่น้ำที่เราจับเผาเองเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
หอม ใช่ตัวใหญ่มาก
ใช่แล้ววันนี้นะคะพูดถึงมาเที่ยวอยุธยาเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของกุ้งแม่น้ำ
ครับ
กุ้งก้ามกรามหรือกุ้งก้ามครามด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ ครับ
สมัยก่อนเนี่ยสมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อคุณแม่
ครับ
สมัยรุ่นเดิมหมดเลยนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีกุ้งแม่น้ำเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยอะค่ะบางทีนี่กระโดดขึ้นเรือเลยนะ
ครับ อืม ครับ
กระโดดได้ด้วยนะ
ขนาดนั้นเลย
ใช่แล้วก็บางทีก็อยู่ตามโขดหินนี่เองคือเยอะมากจริงๆ
ครับ ครับแต่ในปัจจุบันนะครับน่าเสียดายนะครับเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศรวมทั้งเรื่องของมลพิษเนี่ยนะครับทำให้จำนวนของกุ้งก้ามกรามในธรรมชาติเนี่ยอาจจะลดน้อยลงนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าอาหารเขาเนี่ยมันน้อยลงเนื่องจากการใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่ายาฆ่าหญ้าบางอย่างนะครับที่ทำให้อาหารลดน้อยลงพออาหารลดน้อยลงกุ้งก้ามกรามเหล่านี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะโตขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะแต่ว่าทางกรมประมงเองเนี่ยก็ได้มีการ นำเอาพันธุ์ลูกกุ้งเอาลูกกุ้งเนี่ยไปปล่อยตามแม่น้ำต่างๆเยอะมากเลย
ครับ สายต่างๆในประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะพบว่าในแม่น้ำในหลายสายนะครับก็จะมีกุ้งก้ามกรามอยู่ด้วย
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะแหมพูดถึงนะคะกุ้งแม่น้ำเนี่ยอยู่คู่กับบ้านเรามาอย่างช้านานเลยคนก็ชอบทานด้วยนั่นเองค่ะและเมนูในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเน้นกุ้งกุ้ง
ใช่ ใช่ ครับ ถูก
กุ้งเผา
ครับ
เมื่อกี้ก้าม <laughs> ไม่ใช่
เป็นสีครามมาเลยแต่ตอนนี้เป็นสีส้มไปแล้ว
เป็นสีขาวตอนนี้เป็นสีส้มแล้วก็เอามาผัดกับนี่ผักได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีทอดมันแล้วก็นี่ค่ะส้มตำไม่ธรรมดา
นี่เลย ครับถูก ไม่ธรรมดายังไงครับ
ส้มตำกุ้งแม่น้ำนี่ไงจริงๆ
กุ้งแม่น้ำ โอ้
เนื้อกุ้งอยู่ชัดๆนี่เลย
โห น้ำลายไหลแล้วครับ
ค่ะนี่ไก่แม่น้ำอ๋อไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่แล้ว
ข้างหลังเป็นวิวแม่น้ำสวยๆนั่นเองค่ะที่นี่นะคะพูดถึงบรรยากาศดีเหมือนกันที่ร้านแพต้นน้ำริเวอร์วิวบางปะอิน
ครับ ครับ มายังไงอะ
มาตามป้ายพระราชวังบางปะอินเลยมาอยุธยาเนี่ยก็ต้องมาทานกุ้งแม่น้ำถึงจะเรียกว่ามาถึงแล้วแต่เรายังไม่ทานกันเลยนี่เดี๋ยวเราต้องทานกันแล้วล่ะ
ครับ ได้เลยครับผมรออยู่นานแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ไหมคะแต่หลังจากที่เราอิ่มท้องแล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปกราบพระกันต่อ
ดีครับ
มาอยุธยาวัดวาอารามโบราณสถานมากมายต้องกราบพระเป็นสิริมงคลก่อนกลับบ้านเอาละค่ะแต่ตอนนี้ขออิ่มท้องก่อนแล้วกันนะคะขออนุญาตค่ะ
ได้เลย ขออนุญาตนะครับ
The Thailand Science Park Convention Center ศูนย์ประชุมอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย เป็นศูนย์ประชุมที่ได้รับการรับรองมาตรฐานห้องประชุม ตามมาตรฐานสถานที่จัดงานประเทศไทย โดย TCEB ภายในเป็นอาคาร 4 ชั้น มีห้องโถงนิทรรศการ ห้องประชุมใหญ่ ห้องอบรมสัมมนาขนาดเล็กและขนาดกลาง ห้องอบรมคอมพิวเตอร์ และห้องบอร์ดรูม เพื่อรองรับการจัดกิจกรรม การประชุม อบรมสัมมนา นิทรรศการ งานเลี้ยง และงานแสดงสินค้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้กว่า 4,000 คน ศูนย์ประชุมอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย พร้อมให้บริการอย่างเต็มรูปแบบและครบวงจร ด้วยการบริการที่อบอุ่นและใส่ใจ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Science Guide ท่องเที่ยวเพลินใจให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำทางค่ะซึ่งวันนี้นะคะดร.ชินและเอ๋ยังอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
ครับ ตรงนี้เป็นแผนที่สมัยใหม่นะที่เขาจัดแสดงมีวิธีการน่าสนใจทีเดียวนะครับ ใช้เป็นลูกบอลเหมือนบอลลูนแล้วก็มีโปรเจคเตอร์ยิงมาจากหลาย ๆ ทิศทาง
คุณผู้ชมครับตอนนี้ Science Guide ยังอยู่กันที่อยุธยาครับ
ใช่แล้วค่ะ ใกล้ๆกับร้านอาหารเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็พาคุณผู้ชมมาเที่ยววัดกันบ้าง
ครับ
และที่นี่นะคะคือวัดนิเวศธรรมประวัตินั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารค่ะ
ตัววัดเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำนะครับ
แล้วเราจะไปกันยังไง
เราจะ ข้ามแม่น้ำไปโดยใช้กระเช้าครับ
นี่ แต่เดี๋ยวเราต้องรอกระเช้ากลับมารับเราก่อนใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปฝั่งนู้นกันค่ะ
ได้ได้ ครับ
เป็นการเดินทางข้ามมาวัดอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่
มีการชักรอกด้วย
ใช่แล้ว ถ้าคุณเอสังเกตนะครับ จะเห็นว่ามีรอกอยู่ที่หอคอยตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งรอกเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการที่จะผ่อนแรงครับ
อืม
รอกก็จะมีด้วยกันหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอกเดี่ยวตายตัว รอกเดี่ยวเคลื่อนที่ แล้วก็รอกพวง
ค่ะ
รอกเดี่ยวตายตัวเนี่ยมันไม่ช่วยผ่อนแรงอะไรเลย แต่ว่ารอกเดี่ยวเคลื่อนที่นี่สามารถที่จะผ่อนแรงได้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
อืม โอ้โฮ
ส่วนรอกพวงยังสามารถที่จะเพิ่มการผ่อนแรงเข้าไปได้อีกขึ้นอยู่กับจำนวนของเส้นเชือกครับ
ค่ะ รอกนี่ก็มีหลายรูปแบบเหมือนกันตอนที่เอ๋ไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะเขาก็จะมีข้ามคลองเป็นรอกสั้นๆนะคะก็คือว่าจะใส่สินค้าไปแล้วก็แลกเป็นเงินกลับมาแบบนี้ก็ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายด้วยนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อครับ ใช่ครับ ตอนนี้เราก็เดินอยู่บนทางเดินซึ่งอยู่ริมแม่น้ำนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณเอสังเกตเนี่ยจะเห็นว่า เจ้าทางเดินตรงนี้นะครับเขาจะมีที่ให้สำหรับจับเพื่อจะดึงเจ้าทางเดินนี้ออกนะครับ
อื ม
ภายใต้ทางเดินเนี่ยนะครับก็จะเป็นแผงสเตนเลสนะครับ ซึ่งเมื่อถูกยกขึ้นนะครับ
อืม
ก็จะทำหน้าที่เป็นเขื่อนในการที่จะกันน้ำจากแม่น้ำเนี่ยครับเข้ามาท่วมวัดครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โฮยอดเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมได้อย่างดีด้วย
ใช่แล้วครับ
ระหว่างที่ไม่มีน้ำท่วมเกิดขึ้นก็ใช้เป็นทางเดิน
ครับ ใช่
สะดวกสบายค่ะ
สวยเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในอุโบสถของวัดนิเวศธรรมประวัติครับ
ค่ะวัดนิเวศธรรมประวัติแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะหลายๆท่านนะคะก็เรียกว่าเกาะลอยนั่นเองค่ะซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้นะคะคนละฝั่งกับพระราชวังบางปะอินนั่นเองค่ะซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะได้ทรงโปรดให้สร้างขึ้นมานะคะเป็นแบบสไตล์ฝรั่งนะคะที่เรียกว่าสไตล์โกธิกนั่นเองค่ะก็คือสูงๆแหลมๆด้านในนะคะก็จะประดับตกแต่งไปด้วยกระจกที่มีสีสันงดงามมากๆเลยล่ะค่ะ
ครับ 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 สวยมากครับ
วัดแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อปี 2419 ค่ะแล้วไปแล้วเสร็จนะคะประมาณปี 2421 นั่นเองประมาณ
ครับ
3 ปีเท่านั้นแต่ว่าวัดสวยงามงดงามมากเลย
ครับ สวยมากครับคุณผู้ชมครับถ้าสังเกตนะครับภายในอาคารนี้นะครับก็จะประดับด้วยสีชมพูนะครับซึ่งสีชมพูเนี่ยเป็นสีประจำวันอังคารซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของรัชกาลที่5ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและพระประธานที่อยู่ภายในอุโบสถแห่งนี้นะคะมีชื่อว่าพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสนะคะซึ่งเป็นพระประธานที่มีความงดงามมากที่สุดในสมัยรัชกาลที่ 5 เลยล่ะค่ะวันนี้นะคะก็ได้มาเที่ยวที่บางปะอินได้มาที่วัดแห่งนี้ได้มากราบพระได้มาทำบุญได้มาเห็นความสวยงามและที่สำคัญวัดแห่งนี้สะอาดมากๆเลย
ครับ ใช่ครับได้รับการดูแลรักษาไว้อย่างดีมาก
ค่ะอยากที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะได้ลองมาเที่ยวกันนะคะมาดูกันแล้วก็มากราบไหว้พระกันรับรองว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญไปด้วยล่ะค่ะ
ๆครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่หลายครั้งแล้วนะครับแต่คราวหน้านะครับผมจะลองชวนคุณผู้ชมนะครับลองมองพระนครศรีอยุธยาด้วยสายตาของนักวิทยาศาสตร์ดูจะพบว่ามีมุมมองใหม่ๆที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะทุกๆคนสามารถที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้นะคะและรายการ Science Guide ท่องเที่ยวเพลินใจให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำทางก็หมดเวลาลงแล้วค่ะส่วนครั้งหน้านะคะเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนและเราจะมีสายตาแบบวิทยาศาสตร์อย่างไรจะหาเหตุผลจะหาคำตอบกันได้อย่างไรนั้นต้องคอยติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ